เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถ ราคาถูกๆนะครับสภาพสวยๆ เป็น Proton Savvy นะครับคันนี้รถปี 2008 เลยนะครับ ราคาเพียง 48,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตัวรถสวยนะครับเล่มเอกสารชุดโอนครบ บุ๊คเซอร์วิสครบครับ วางเครื่องมาใหม่นะครับเครื่อง 1SZ นะครับ VVTi 1000cc ครับก็ถือว่าได้เครื่องใหม่ไปใช้อีกยาวๆครับเป็นเครื่องเชียงกง เกียร์ออโต้เข้าครบเปลี่ยนนิ่มครับแอร์เย็นจนหนาวกันเลยนะครับมีเพลงฟังชิลๆสีสวยเดิมๆบางๆครับภายในก็สวยสะอาดน้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งทางไกลได้นะครับ ก็เป็นรถมือ2นะครับสภาพกันแดดกันฝนตามรูปนี้เลยนะครับ 48,000 บาทเท่านั้นนะครับซื้อไปจ่ายตลาดให้ลูกให้หลานขี่ไปโรงเรียนก็เหมาะเลยนะครับคันนี้ สภาพก็ยังสวยอยู่นะครับยังไม่น่าเกลียดไม่ทรุดโทรมนะครับภายในก็ยังสวย เกียร์ออโต้ครับเข้าง่ายขี่ง่ายครับพิกัดดูรถอยู่อยุธยาครับคันนี้ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ